ผมไม่ร่วงไม่มีรังแคคือผมเขาจะแบบผมเราจะเงางามแบบธรรมชาติคือไม่มีแว็ก ไม่มีซิลิโคนเห็นไหมฮะ อันนี้คือเงาแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย และนุ่มมาก หนังหัวเนี่ยสะอาดเอี่ยมเลยฮะ เนี่ย มันจะแบบใสค่ะ หนังศีรษะเราจะใสสะอาด สุขภาพดีมากค่ะ เพราะว่าเราใส่พวกวิตามิน บี ห้า วิตามิน อี นะคะ shea butter อะไรอย่างเงี้ย ที่ทำแบบบำรุงผิวโดยเฉพาะให้เราด้วย แชมพูเราอ่อนโยนมากๆเลยค่ะ สามารถสระได้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็ผมครูปอเห็นไหมเนี่ยโอ้ดูสิ ดูหนังศีรษะสิคะ คือจากเดิมที่มันมากๆอะค่ะ ตอนนี้ก็คือสะอาดอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอปิดกล้องนิดนึง ปิดกล้อง ปิดปิดกล้องปัจจุบันนี้แป๊บนึงนะคะ จะได้เห็นชัดเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือผมแท้ๆแล้วเราไม่ได้โกรกเลยเป็นปีอะ ผมดำก็ค่อยๆขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็ยังมีผมขาวแซมอยู่เป็นธรรมชาติของเขา ดูเป็นสเต็ป อ่ะ เรามาเอามารวมกัน เห็นไหม ปีแรกนะคะ ปีหกสิบนะคะ ดูสิคะ ดูความขาวนะคะ แล้วค่อยๆเข้มขึ้นมาไล่ระดับมาอย่างนี้ ปัจจุบันคือภาพขวาสุด และปัจจุบันคือตอนนี้ค่ะ ตัวเป็นๆกำลังไลฟ์อยู่กัน โอเค โอเค โอ้บิดเอวบิดเอว ปวดเอวนะ เห็นไหมคะ มันเป็นโซฟาฉันหมุนได้ไม่ครบอ่ะ จะพยายามนะคะ เห็นไหมคะ ปอรู้สึกว่าผมเต็งอะเข้มขึ้นอีก แล้วก็ผมขาวก็ลดลงทีนิดทีนิดทีนิดแต่ในที่สุดน่ะ พอเราสะสมเป็นเป็นปีอะค่ะ ในที่สุดผมเราก็กลับมาดำสวยงามอย่างนี้เลย โดยที่ไม่ต้องทำสีแล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำเคมีแล้วค่ะ อันนี้เป็นคือเป็นข้อดีที่ ที่เราอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะ นะคะ ส่วนใหญ่คนเราก็ใจร้อนแหละ ก็เข้าใจค่ะเป็นธรรมชาติ เราก็อยากจะได้อะไรเร็วๆ แต่อะไรเร็วๆมันก็ก็ก็มักจะมีข้อเสียตามมาภายหลัง เช่น ผมร่วง นะคะ รังแคมีมาก ผมแห้ง นะคะ ไม่เงางาม แล้วก็ผมหงอกมาเร็ว